เรียนอาจารย์นิเทศนะครับกับผมนายกชัยภูลสวัสดิ์รหัส031วันนี้ครับจะมานำเสนอเกี่ยวกับการออกฝึกปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาที่ 4 นะครับ โดยเป็นการร่วมระหว่างมหาลัยการกีฬาแห่งชาตินิติสารคามกับโรงเรียนพดุงนารีนะครับ โดยทางของมหาลัยวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะครับจะมีสาขาจะมี นายกกิจธรรมนุชิตนะครับเป็นรองอธิการบดีและมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัตนากรทองคมนะครับเป็นรองคณบดีและนายพันศักดิ์เหศรีนะครับเป็นอาจารย์นิเทศครับ ส่วนโรงเรียนพดุงนารีนะครับจะมีท่านผู้อำนวยการเป็นท่านนายพันธ์พันบุรีนะครับส่วนหัวหน้ากลุ่มสาระจะเป็นนายธีรพงษ์จูศรี ผู้ช่วยผมก็จะเป็น อาจารย์ชุมพลพวงศิริกรนะครับเป็นครูพี่เลี้ยงนะครับ ตัวผมนะครับเป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์อาชีพครูนะครับนายกชัยภูลสวัสดิ์ครับผม วิชาที่ได้รับมอบหมายผมนะครับจะเป็น สอนกีฬาเทนนิสกีฬาบาสเกตบอลแล้วก็วิชาศึกษาครับจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องโภชนาการและสุขภาพร่างกาย แล้วก็จะเป็นงานเตรียมอื่นเกี่ยวกับกีฬานะครับ ส่วนโรงเรียนของผมนะครับพดุงนารีจะมีการจัดเวรให้กับนักศึกษาฝึกสอนในตามฝ่ายต่างๆมีฝ่ายวิชาการฝ่ายทะเบียนฝ่ายบริหารฝ่ายบริการมีหลายส่วนนะครับซึ่งตารางเรียนครับจะเปลี่ยนในทุกเดือน ส่วนตารางเรียนนะครับจะมีของเป็นของม.1 ครับห้องขี้จะเรียนกีฬาเทนนิสห้องคู่จะเป็นการเรียน
Yang
บาสเกตบอลนะครับส่วนสุขาจะเรียนเหมือนกันครับผม ในรายวิชาของเทนนิสนะครับจะเป็นของห้องขี้จะใช้วิธีการสอนแบบเดวี่นะครับเป็นการแบ่งออกเป็นขั้นๆให้นักเรียนแยกออกฝึกและมารวมกันอีกทีหนึ่งเป็น รวมเอาทักษะย่อยๆมารวมกันนะครับ รูปภาพจะเป็นอย่างนี้ครับจะเป็นการสอนจะมีเกมประกอบในทุก การเรียนการสอนนะครับแล้วก็จะมีการทดสอบมีการสอบเก็บคะแนน มีพวงก็จะเป็นการต่อการส่งการเสิร์ฟนะครับ ส่วนกีฬาบาสเกตบอลนะครับจะเป็นการสอนแบบแคบานะครับเพราะว่า เป็นวิชาที่ว่าเด็กม.1 ยังไม่เคยได้รับเรียนมาก่อนเพราะว่าร่างกายไม่แข็งแรงลูกบาสก็ใหญ่กว่าตัวนักเรียนแล้วนะครับ สอนแบบแคบาจะมีการสาธิตให้ดูอธิบายให้เห็นแสดงให้เห็นแล้วค่อยมา ทำการทดสอบทีหลังหรือนำมาใช้นะครับ จะเริ่มตั้งแต่การเลี้ยงลูกส่งลูกหรือการชูตลูกนะครับ ส่วนสุขานะครับ เทอม ก่อนสอบปลายภาคกลางภาคนะครับจะเป็นการเรียนเรื่องวัยรุ่นกับโภชนาการนะครับสื่อการสอนก็ใช้เป็นพวก PowerPoint วิดีโอหรือเขียนบนกระดาน นักเรียนนะครับได้ออกมามีส่วนร่วมเช่นเขียนว่าสารอาหารมีอะไรบ้างอาหารห้าหมู่มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีการตอบคำถามหรือมีรายงานให้ทำนะครับ หรือเราก็จะมีแบบหาอะไรเล็กๆน้อยๆให้เรียนเกิดความสนใจ อย่างเช่นนี้ครับเรื่องอาหารผมก็หาคำคมมาใส่นะครับกินอาหารถูกหลักถึงอกหักก็แข็งแรงอะไรอย่างนี้นะครับนักเรียนก็จะมีการแบบให้ความร่วมมือมากขึ้นเรียนกับครูมากขึ้นนะครับ ส่วนงานที่รับมอบหมายอื่นอย่างเช่นนี่ครับกิจกรรมลูกเสือ หรือวันสถาปนา อบรมการ เกิดอัคคีภัยนะครับจาก การใช้ชีวิตประจำวันอย่างเช่นนี้ครับจากเตาแก๊สอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เป็นผู้ฝึกซ้อมกีฬาฟุตซอลของโรงเรียน Krunun Practice มีการประชุม PLC ในทุกวันพุธนะครับแล้วก็ยืนเวรหน้าโรงเรียน นี่ก็จะเป็นของกีฬาสพมนะครับ ได้รับทั้งหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนแล้วก็เป็นผู้ตัดสินนะครับ นี่จะเป็นเรื่องกีฬาสีนะครับก็เหมือนกันครับเป็นทั้ง ผู้ตัดสินด้วยนะครับแล้วก็เป็นดูแลในภาพรวมต่างๆของกีฬานะครับ ท้ายนี้ครับจะเป็นการเขาเรียก ไปตามนักเรียนนะครับนักเรียนไม่เข้าเรียนนะครับไป รวมกลุ่มกันอยู่ที่อำเภอนะครับทางนายอำเภอก็จะแจ้งมาให้พวกผมหมวดพละไปช่วยกันตามจับแล้วก็ส่งเรียนคืนส่งห้องปกครองนะครับแล้วก็ให้ผู้ปกครองมารับทราบรับกลับ ส่วนตรงนี้จะเป็นเรื่องของการประชุมผู้ปกครองกับนักเรียนที่มีปัญหา นี่เป็นการเข้าพบของคุณครูพี่เลี้ยงครั้งแรกๆปัญหาที่เจอครับหนึ่งคือนักเรียนมาเรียนแต่ไม่เข้าเรียนครับผมสองนักเรียนไม่ให้ความร่วมมือมาเรียนแต่ไม่เรียนสามครับ มาเรียนแต่ว่าไม่มีอุปกรณ์เช่นไม้เทนนิสนะครับอื่นก็มีหยอกล้อคุยกันเล่นโทรศัพท์ตามภาษาของเด็กสมัยนี้นะครับ การแก้ปัญหาที่พบเจอก็คือหนึ่งเรียนที่ไม่เข้าเรียนก็จะแจ้งไปยังครูพี่เลี้ยงเพราะครูพี่เลี้ยงจะนำเรื่องนี้นะครับไปแจ้งยังผู้ปกครองและครูประจำชั้นอีกรอบหนึ่ง อย่างที่สองคือนักเรียนไม่ให้ความร่วมมือแก้ไขโดยการสร้างข้อตกลงหากิจกรรมมาเสริมที่ทำให้เรียนมีส่วนร่วมมากขึ้นก็คือหาเกมมาเล่นนั่นเองนะครับสามนักเรียนไม่มีอุปกรณ์ ผมได้ไปแก้ไขโดยการค้นหาอุปกรณ์จากห้องเก็บของไม้ที่เทนนิสเอามาให้เรียนยืมในคาบเรียนนั้นๆนะครับสี่เรื่องโทรศัพท์ก็คือในคาบเรียนใช้เก็บโทรศัพท์เอาไว้ก่อนและใช้คืนหลังเลิกคาบนะครับเก็บไว้ในกระเป๋าตัวเองอะไรแบบนี้ ออกไปฝึกสอนแล้วเป็นยังไงนะครับอย่างแรกคือมันไม่ง่ายอย่างที่คิดครับผมเด็กแต่ละคนมีนิสัยไม่เหมือนกันเราต้องหาวิธีรับมือต่างกัน มันอาจจะเหนื่อยนะครับแต่ว่าก็สนุกดี ส่วนใหญ่เราต้องทำการบ้านเองเสมอว่าจะหาอะไรมาสอนในคาบนี้จะรับมือเด็กกลุ่มนี้ยังไงช่วงแรกก็จะยากเสมอนะครับแต่ว่าเรื่อยไปเราจะเกิดการชินและ ชำนาญขึ้นมานะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมขอจบการนำเสนอการออกสู่ปฏิบัติครั้งนี้ ขอบคุณครับ